ผมขอสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นายนพวัช ดูการดี และนายพลชัยศรีมากร และนายพัฒนพลวิสัยศรี และนายสถาปนันท์คำเดือน วันนี้จะมาพูดเรื่องช่างไฟฟ้าติดตั้งภายในอาคารนะครับผม เส้นทางอาชีพของช่างไฟฟ้าติดตั้งภายในอาคารนะครับหนึ่งการติดตั้งระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับ ก็หมายถึงช่างไฟฟ้าทั่วไปที่ทุกคนเคยเรียนนะครับ เคยไปฝึกงานตอนปวช3นะครับ ปกติเลยครับสองติดตั้งระบบไฟฟ้าสำหรับการต่อเติมบ้านนะครับ เช่น
ฟังอยู่ทางนี้นะ
พัดลมที่ติดอยู่ข้างบนเพดานนะครับ และอีกอย่างคือแอร์และเครื่องปรับน้ำอุ่นนะครับผม
สายตามองไม่ค่ะ
สามการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ เช่น
สนใจกล้อง
ในตึกสำนักงานใหญ่ ๆ นะครับ เหมือนตึกที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นะครับ จะเห็นตามสายไฟที่เดินตามห้องนะครับ หรือว่าให้เปรียบเทียบเหมือนตึกสตงที่เพิ่งถล่มไปนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับเราสี่ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าที่ชำรุดนะครับ เช่นไฟรั่วนะครับ หรือแอร์ไม่ทำงานอยู่ที่ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ส่วนมากนี่จะมาจากไฟรั่วและใช้ไฟเกินขนาดนะครับห้าตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นครับ ช่างไฟฟ้าติดตั้งภายในนะครับ คือผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้าที่รับผิดชอบการติดตั้งระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ รวมถึงการแก้ไขปัญหาและตรวจสอบระบบไฟฟ้าทั่วไปนะครับ อย่างเช่นไฟดับนะครับ ทั่วไปเวลาฝนตกไฟดับช่างไฟฟ้าทั่วไปนี่จะไม่ค่อยได้ไปอาจจะเป็นพวกไฟฟ้ากฟผนะครับ
ครับสำหรับคำแนะนำนะครับ ช่างไฟฟ้าคือช่างที่สามารถให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับขออภัยครับ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็คนที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับ ความประหยัดพลังงานนะครับ เช่น หลอดไฟขนาดนี้เราต้องใช้สายขนาดเท่าไหร่ ใช้เบรกเกอร์เท่าไหร่นะครับนี่คือความปลอดภัยนะครับ ว่าสายขนาดนี้ต้องเหมาะสมกับหลอดไฟนะครับ เพื่อที่จะไม่ไหม้นะครับ หรือลัดวงจรนะครับ แล้วก็เรื่องประหยัดพลังงานนะครับ คือใช้หลอดไฟประมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับห้องขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำ จุดประสงค์นะครับ การทำให้ระบบไฟฟ้านะครับ ทำงานได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพความราบรื่นนะครับ ทำให้สามารถใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่น รวมถึงการบำรุงรักษาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ และแก้ไขความข้อบกพร่องนะครับผม ขอบคุณครับ
นะครับรายได้อาชีพนะครับ รวมรายได้อาชีพต่อเดือนถึงปีนะครับ ตามสายทาง อาชีพต่างๆนะครับ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับจะตกอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทตามประสบการณ์นะครับ ถ้าประสบการณ์มาก หรือประสบการณ์ต่างๆ หรือผู้ที่เพิ่งจบใหม่ก็จะประมาณ 15,000 บาทนะครับ ส่วนผู้มีประสบการณ์มากแล้วก็จะตกอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็ อาจจะต่ำกว่าเฉลี่ย ต่อเดือนนะครับอาจจะประมาณ 9,000 บาทครับ ส่วนรายได้ต่อปีนะครับรายได้ต่อปีจะตกอยู่ที่ 180,000 บาทครับ ถึง 360,000 บาทครับ สไลด์ต่อไปครับ ส่วนข้อดีนะครับ ข้อดีของการจ้างช่างไฟฟ้าติดตั้งระบบภายในครับ มีข้อดีหลายประการครับ ได้แก่ความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ ความประหยัดเวลานะครับ และความเชี่ยวชาญตามประสบการณ์ของช่างนะครับ ประสบการณ์จะสามารถติดตั้งระบบไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐาน ทำให้ลดความเสี่ยงได้ครับ การลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ สไลด์หน้าต่อไปครับ
ข้อเสียของช่างไฟฟ้า ติดตั้งระบบภายในนะครับ ข้อเสียของช่างไฟฟ้าติดตั้งระบบภายใน ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยครับ และปัญหาทางเทคนิคที่อาจ ทำให้เกิดอันตรายได้ครับ ระบบไฟฟ้ามีความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตได้ครับ หรือเกิดประกายไฟที่หนัก มีความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูด และ การบาดเจ็บขั้นรุนแรงได้ครับ หรือไฟไหม้ได้ นอกจากนี้การติดตั้งที่ไม่ถูกต้องอาจ ทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวได้ครับ เช่นวงจร ไฟฟ้าลัดวงจรครับ หรือไฟฟ้าไม่เต็มประสิทธิภาพได้ครับ นอกจากนี้ทำให้ บ้านอาจไฟลุกไหม้ได้ครับ ขอบคุณครับ เพื่อนๆมีอะไรจะสอบถามไหมครับ
อนุชามีคำถามครับ อนุชามี ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติไฟดับกลางดึก แล้วช่างไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่สามารถไปได้ ช่างไฟฟ้าประจำบ้านนี่สามารถไปได้ไหมครับ
ได้ครับ ถ้า ช่างไฟฟ้า อยู่ครับ
ได้ในบางครั้งครับ เพราะว่าอาจจะเป็นช่างในหมู่บ้านที่เรารู้จักครับ เราสามารถเรียกมาใช้งานได้ครับผม หรือบางครั้งก็ไม่ได้บางคนก็ขี้เกียจครับ แล้วแต่คนนะครับ มีใครมีคำถามอีกไหมครับ
ของ
อาจารย์มีคำถามไหมครับ งั้นก็ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ และ ขอโทษที่ให้ความรู้ได้ไม่มากเท่าที่ควรครับ ขอบคุณครับ